สวัสดีครับพวกเรานะครับในช่อง Fuji Channel นะครับ ก็เลิกเรียนแล้วครับสุพรรษาครับก็มากวนคุณแม่ยังไงไม่รู้นี่
อะไรคะ
คุณแม่กำลังเก็บมูลนะครับ
ในหัวนี่มีอะไร
เมื่อกี้มานวดให้ด้วยนะครับ
โอ้ มานวดจะให้เก็บ อีให้สิดูสิน่ะเห็นไหม
สา
นึกว่าจะมานวดทำอะไร
ดูครับสุพรรษาครับวันนี้ ก็หลังจากที่ สุพรรษากวนคุณแม่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ เก็บมูลเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดินยาแล้วครับ ว่าจะพาสุพรรษาออกเดินนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มเย็นแล้วครับ สา สาสา ดูครับตอนนี้สุพรรษากินหญ้าครับ อยากออกไหมนี่กินหญ้าอยู่นี่ เก็บมู เฮ้ยสุพรรษาสงสัยอยากออกแล้วครับดูครับ เริ่มอ้อนแล้วครับตอนนี้ สา มานี่มา โอเคครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ แก้สุพรรษาออกมาแล้วนะครับ มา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  มาแล้วมา วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย ออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกายครับ
มามามา มา มานี่เร็วมานี่มานี่มานี่
ไปแล้วครับ วิ่งออกกำลังกายบ้างครับยามเย็นครับ
ไป ก็ ตอนนี้พี่ฟิล์มไม่อยู่บ้านครับพี่ฟิล์มไปเรียนครับ ก็ บ้านไกลเลยครับ เลิกเรียนก็เย็นครับเพราะว่าโรงเรียนอยู่ไกลจากบ้านครับ มานี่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  มาเร็วมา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 ไปก่อนเลย มานี่ไปไหนอีกนี่
วนหาใครครับ
มากินก่อนกินก่อนเอ้า มา เอากินก่อนเอ้า
หาอะไรครับ หาสาหาอะไร
ก็พรุ่งนี้จะออกงานครับผม พรุ่งนี้ก็ปิดเรียนครับ
ไปให้งานกับคุณพ่อด้วยเหรอครับ
ครับ
อ้าว น้องไปไหนแล้ว
มานี่มามานี่มานี่ สงสัยจะงอนครับเพราะว่าวันนี้บอกว่าจะไปรับพี่ฟิล์มมาก็รอพี่ฟิล์มนานแล้วครับสงสัยจะงอนแล้วครับ
อ๋อ
ไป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  เดินก่อนเดี๋ยวพี่ฟิล์มก็มาคุณแม่กำลังไปรับอยู่
อ๋อ
ก็คุณแม่กว่าจะกลับมาก็ไม่ค่อยจะเย็นโบ้
สา
คุณสาล็อกแรกล็อกแรกครับ
โอ้
เร็วเอามุม
อยากจุ๊บกล้องครับอยากจุ๊บกล้อง เฮ
รัก FC รัก
้
FC
รัก FC ครับ
ไปแล้ว เขารู้ครับว่าที่ไหนเป็นที่เล่นของเขาครับ ที่ไหนที่เขาเคยเล่นเขาจะไปประจำครับ ไปไปไป จอดก่อนจอดก่อน
โอ้ ใครมาครับ
มาครับมาดูครับ
โอ้สุภาษารู้ครับ วิ่งอ้อมรถเลยครับ
โอ้พี่ฟิล์มมาแล้วครับตอนนี้ก็มาดักรอแล้วครับผม
ไหน มาดักรอพี่ฟิล์มอยู่ปากทางนะครับ
เฮ้ยสาววิ่งอ้อมแล้วครับด้วยพี่ฟิล์มมาครับ พี่ฟิล์มลงมาแล้วพี่ฟิล์ม
เห็นแล้วครับ
ว่าจะพามาเล่นแถวนี้ก็ไม่ทันแล้วครับเห็นพี่ฟิล์มมาครับ
โอ้ดักหน้ารถเลยครับกลัวคุณแม่พาพี่ฟิล์มหนี วิ่งอ้อมรถไว้เลยครับ
ตามนี่มาพี่ฟิล์มอยู่นี่พี่ฟิล์มอยู่นี่ ดีใจดีใจ ฟิล์มมาแล้ว เป่าลมฟุดฟัดฟุดฟัดเลยครับ คิดถึงนะครับผมไม่ได้เจอกันมา4 วันครับ เป่าลมนะครับ ก็พี่ฟิล์มเพิ่งเลิกเรียนเหรอครับ ไม่นานครับ
เขาเรียนเด็กนะ
เนี่ย
ไม่สนใจกล้องเลยครับเห็นพี่ฟิล์มแล้ว
เห็นพี่ฟิล์มแล้วหนีผมไปเลยครับ
นะ
ดูครับเป็นปัญหาครับ
กลัวมีคนมาแย่งพี่ฟิล์มไปนะครับ เจ๊
อะไร
ป้ากลับบ้านครับกลับบ้าน
นะคะ
ให้สองพี่น้องเขาเล่นกันครับ ดูครับ ก็ชมภาษามาเล่นแถวนี้ครับเจอพี่ฟิล์มพอดีครับวิ่งหานะครับ
เห็นคุณพ่อแล้วนะครับ
โอ้พ่อครับเมื่อกี้ พี่ฟิล์มขับรถมาชมภาษาวิ่งตามรถใหญ่เลยครับ ครับ
แพนด้าหน่อยนะ แพนด้าหน่อยเร็ว ไปหาแพนด้าหน่อย
โอ้โหทั้งหมาทั้งช้างนะครับ
หวง
พี่ฟิล์ม
ดีมากเลย
ดูครับคุณพ่อจับพี่ฟิล์มครับ ขวางไว้ครับ
โอ้ พ่อพาพี่ฟิล์มหนีครับ
คิดถึงเขาเลงเหรอ ดูสิ ลืมพวกเราเลยสองคน
เร็ว
เนาะ
ครับ ตอนแรกก็เดินไปด้วยกันดีๆอยู่ครับ เห็นรถสีขาวมาวิ่งตามเลยครับ วิ่งอ้อมดักรถไว้
ทิ้งคุณพ่อฟูจิเลยนะครับ
ไปเลย
ติดพี่ฟิล์มเลยนะครับ
ทิ้งเราเลย
ใช่ครับทิ้งเราไปเลยครับ ก็เย็นมากครับช่วงนี้
ทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งพ่อแล้ว
ดูครับ อาหารกอดหน่อยก็ได้ ดูสาวหางกอดครับ
สวัสดีครับสวัสดี แฟนคลับ FC ช่อง Fuji Channel ครับผม น้องฟิล์มมาแล้วนะครับเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมหรือยัง
สวัสดีค่ะพบกับเราในช่อง Fuji Channel
ดูสาวหางกอดครับ
ดู
หวังครับ ไม่คุณพ่อ ไม่ให้คุณพ่ออยู่ใกล้พี่ฟิล์มครับ
ดูห่วงเขาสิ เดี๋ยวแย่งพี่ฟิล์มไป พี่ฟิล์มก่อน พอแย่งก่อน แย่งพี่ฟิล์มก่อน แย่งแล้วได้นี่ แย่งพี่ฟิล์มแล้วเนี่ย แย่ง เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ตางอครับ
ดู
ชน
เอ๊ะ
แม่ไปถึงก็ยังไม่มาอีกอะ
อะไรนะ
แม่ไปถึงบ้านพี่ฟิล์มยังไม่เลิกเรียนอีกอะ
ทำไม
พี่ฟิล์มเขายังไม่เลิกเรียนยังไม่ถึงบ้าน
ค่ำเหรอวันนี้ เรียนหนักเลย เจลพี่ฟิล์มเจลพี่ฟิล์มเจลพี่ฟิล์มเหนื่อย พี่ฟิล์มเหนื่อยลูก พี่ฟิล์มเหนื่อยสุพรรษา
เพชร
ไหนคิดถึงแค่ไหนลองวิ่งหนีดิวิ่งตามเร็วไหม เอา
จะอิ่มพ่อ
เอา
เขากินน้ำเยอะนะ
โอ้ทั้งหมาทั้งช้างเลยเอา เฮ้ยเอาพี่ฟิล์มก่อนเลย
เนี่ยคือข้างหน้าครับกระบวนกระวายครับ
พี่ฟิล์มเลย
ข้างหน้ากระบวนกระวายครับข้างหน้ากระบวนกระวาย ไปวิ่งตามไป
ไปแล้ว
วันนี้ก็บรรยากาศเย็นๆครับ
วิ่งตามพี่ฟิล์มโอ้ โอ้ พี่ฟิล์มแล้วพี่ฟิล์มแล้วโอ้ยมันได้มันได้มันได้เว้ย มันได้เว้ย
โอ้ยฟิล์มหนีนะครับ เดินประกบเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดู สุพรรษาออนพี่ฟิล์ม น่ารักแค่ไหน เอา เอาเร็ว คิดถึงเยอะ เอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็ว กอดแน่นเลยครับโอ้โหดูครับโอ้โห เอาเร็ว
พร้อมมากครับ
เสียงไหน เสียงไหน เสียง
นอนลงแล้ว
<laughs> นอนลง
นอนลงเอา กอดด้วย
นั่งกอดครับ
โอ้โห น่ารักจังเลยครับ สุดยอดเลย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ให้รับเป็นนี้นะครับฝากกด อะไรครับ
กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องฟูจิด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บายครับ